สวัสดีค่ะ อาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทปฏิบัติการเรื่องเทคนิคการเตรียมเซลล์เม็ดเลือดค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเตรียมฟิล์มเลือดนะคะ หรือ blood smear เทคนิคนี้คืออะไรค่ะ ก็มีขั้นตอนคร่าวๆดังนี้นะคะ คือการที่เรา เจาะเลือดนะคะ แล้วก็หยดเลือด1หยดลงบนสไลด์แก้วนะคะ เราใช้สไลด์แผ่นหนึ่งประกบไปบนน้ำเลือดนะคะ แล้วก็ถูไปบนสไลด์ทำให้เกิดการกระจายตัวของน้ำเลือดเป็นแผ่นฟิล์มบางบนแผ่นสไลด์นะคะ ก่อนที่เราจะเอาแผ่นสไลด์ไปย้อมสี Giemsa หรือ Wright stain ก็ได้ค่ะ แล้วนำไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ เพื่อศึกษาโครงสร้างของเซลล์เม็ดเลือดชนิดต่างๆค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะจะเป็นเทคนิคที่ใช้ตรวจดูความสมบูรณ์ของเซลล์เม็ดเลือด จึงเป็นที่นิยมใช้ตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นเกี่ยวกับโรคทางด้านโลหิตวิทยาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโรคโลหิตจาง ทาลัสซีเมียนะคะ แล้วก็มะเร็งเลือดขาวค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้มีขั้นตอนไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวนิดนึงค่ะ วัตถุประสงค์ของการทดลองนะคะมี 2 ข้อค่ะ ข้อแรกก็เพื่อให้นักศึกษารู้และเข้าใจเทคนิคการเตรียมเซลล์เม็ดเลือดได้นะคะ และข้อที่ 2 ก็คือ เพื่อให้นักศึกษาสามารถบอกชนิดของเซลล์เม็ดเลือดภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้อย่างถูกต้องค่ะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลย
วิธีการทดลอง ขั้นตอนแรกให้เริ่มจากเช็ดทำความสะอาดพื้นโต๊ะด้วย 70% แอลกอฮอล์ จากนั้นเตรียมแผ่นสไลด์แก้ว 2 แผ่นเช็ดทำความสะอาดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ และใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดฆ่าเชื้อบริเวณนิ้วมือที่ต้องการเจาะเลือด จากนั้นให้ทำการเจาะเลือดด้วยเข็มเจาะเลือดที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว บีบนิ้วมือเบาๆให้เลือดออก และหยดเลือด1หยดลงบนสไลด์แก้ว และให้ใช้สไลด์อีกแผ่นประกบไปบนหยดเลือด และถูไปด้านหน้าให้เกิดเป็นแผ่นฟิล์มเลือด ขั้นตอนต่อไปเป็นการย้อมสีฟิล์มเลือดด้วยสีย้อม Wright Giemsa Stain ซึ่งมี 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เป็นการ fix และ Pre-staining โดยจุ่มสไลด์ฟิล์มเลือดในสี Wright Giemsa ประมาณ 1 นาที ซึ่งสารละลายจะประกอบไปด้วยเมทิลแอลกอฮอล์ช่วยในการตรึงฟิล์มเลือดให้ติดสไลด์ และสารสี 2 ชนิดคือเมทิลีนบลูและอีโอซิน เมทิลีนบลูมีสีน้ำเงินย้อมติดนิวเคลียสของเซลล์ ส่วนสีอีโอซินมีสีแดงใช้ในการย้อมไซโตพลาซึมทำให้เห็นโครงสร้างของเซลล์ชัดเจนขึ้น ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 2 staining คือขั้นตอนควบคุม pH ทำให้สีย้อมติดเซลล์เม็ดเลือดได้ดีขึ้น โดยการจุ่มสไลด์ในสารละลายฟอสเฟตบัฟเฟอร์ pH ประมาณ 7-7.2 ประมาณ 4-5 นาที เมื่อครบเวลาให้ล้างสีส่วนเกินออกด้วยการจุ่มในน้ำกลั่นเป็นขั้นตอน washing และขั้นตอนสุดท้าย drying คือการผึ่งสไลด์ให้แห้งก่อนนำไปศึกษาเซลล์เม็ดเลือดด้วยกล้องจุลทรรศน์ ถ้าเรานำเลือดไปเติมสารป้องกันการแข็งตัวของเลือด แล้วนำไปปั่นเหวี่ยงด้วยเครื่องเซนทริฟิวจเราจะพบว่าเลือดเกิดการแยกชั้นออกเป็นส่วนๆ และมีองค์ประกอบของเลือดดังนี้ โดยส่วนบนสุดจะเป็นส่วนสีเหลืองก็คือน้ำเลือดหรือพลาสมาจะมีอยู่ประมาณ 55% และส่วนที่ตกตะกอนอยู่ด้านล่างก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดงจะมีประมาณ 44% นอกจากนั้นยังมีส่วนที่อยู่ตรงกลางเป็นชั้นบางๆ จะมีประมาณ 1% ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือด ทีนี้เรามาดูว่าเซลล์เม็ดเลือดถูกสร้างจากที่ใด โดยเซลล์เม็ดเลือดจะถูกสร้างจากไขกระดูกหรือ bone marrow เซลล์เริ่มต้นจะเรียกว่า blood stem cell หรือเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด จากนั้นก็จะพัฒนาไปเป็นเซลล์ต้นกำเนิดชนิดไมอีลอยด์และลิมฟอยด์ซึ่งเซลล์ต้นกำเนิดชนิดไมอีลอยด์ก็จะพัฒนาไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด และเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด อีโอซิโนฟิล นิวโทรฟิล และบาโซฟิล ส่วนเซลล์ต้นกำเนิดชนิดลิมฟอยด์ก็จะพัฒนาไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์และ Natural Killer Cell ซึ่งจากการเตรียมฟิล์มเลือดทำให้เราสามารถศึกษาชนิดและรูปร่างของเซลล์เม็ดเลือดได้ โดยเซลล์เม็ดเลือดชนิดแรกที่เราพบก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นเซลล์เม็ดเลือดที่พบมากที่สุด เป็นเซลล์ไม่มีนิวเคลียส มีลักษณะกลม แบน เว้าตรงกลาง คล้ายโดนัท ทำหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจนจากปอดไปให้อวัยวะต่างๆ ซึ่งเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะมีอายุประมาณ 120 วัน และจะถูกนำไปกำจัดที่ตับและม้าม โดยภายในเซลล์เม็ดเลือดแดง จะมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าฮีโมโกลบิน ซึ่งบริเวณ Active Site ของฮีโมโกลบินจะมีหมู่ฮีมที่มีเหล็กเป็นองค์ประกอบ ช่วยทำให้ฮีโมโกลบินสามารถจับกับออกซิเจนได้ดี เซลล์ชนิดที่ 2 ที่เราพบก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง และมีนิวเคลียสตลอดชีวิต จะมีอายุประมาณ 12-14 วันแล้วแต่ชนิด และจะถูกนำไปกำจัดที่ตับและม้ามเช่นกัน ซึ่งเซลล์เม็ดเลือดขาวสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มตามลักษณะของแกรนูล โดยแกรนูลก็คือถุงเล็กๆที่บรรจุโปรตีนหรือสารที่เกี่ยวกับการทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอม เซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีแกรนูลเราก็จะเรียกว่าแกรนูโลไซต์ ได้แก่ นิวโทรฟิล อีโอซิโนฟิล และบาโซฟิล ส่วนเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไม่มีแกรนูลเราจะเรียกว่าอะแกรนูโลไซต์ ได้แก่โมโนไซต์และลิมโฟไซต์ ทีนี้เรามาดูรูปร่างโครงสร้างของเซลล์เม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดกัน ชนิดแรกก็คือนิวโทรฟิล นิวโทรฟิลเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีนิวเคลียส 3-5 พู แกรนูลย้อมติดสีม่วงอมชมพู มีจำนวนมากที่สุด ทำลายเชื้อโรคด้วยวิธีฟาโกไซโทซิส ชนิดที่ 2 คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดอีโอซิโนฟิล มีนิวเคลียสประมาณ 2 พู แกรนูลย้อมติดสีส้มแดง กำจัดสิ่งแปลกปลอม โดยเฉพาะปรสิตและพยาธิต่างๆ ชนิดที่ 3 เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดบาโซฟิล เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีนิวเคลียส 2 พู แกรนูลขนาดใหญ่ ย้อมติดสีม่วงเข้ม สามารถหลั่งสารฮิสตามีนเกี่ยวข้องกับอาการแพ้ต่างๆของร่างกาย ส่วนเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไม่มีแกรนูลชนิดแรกก็คือโมโนไซต์ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ที่สุด นิวเคลียสคล้ายไตหรือเกลือกม้า ย้อมติดสีม่วงเข้ม จะเจริญไปเป็นแมคโครฟาจ ทำหน้าที่ในการทำลายเชื้อโรคด้วยวิธีฟาโกไซโทซิส และเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีขนาดเล็กที่สุด นิวเคลียสขนาดใหญ่เกือบเต็มเซลล์ ทำหน้าที่ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซึ่งจากการเตรียมฟิล์มเลือดเราสามารถใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรคทางโลหิตวิทยาได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ภาพนี้จะเป็นฟิล์มเลือดที่ตรวจพบมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรังชนิดไมอีลอยด์จะเห็นได้ว่า มีปริมาณเซลล์เม็ดเลือดขาวผิดปกติ โดยปกติผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวจะมีเม็ดเลือดขาวมากกว่า 10,000 เซลล์ต่อน้ำเลือด 1 ไมโครลิตร หรือ ฟิล์มเลือดที่ตรวจพบโรคทาลัสซีเมีย จะเห็นได้ว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงมีรูปร่างที่ผิดปกติ บางเซลล์เปราะและแตกง่าย เป็นต้น
ค่ะ ก็เทคนิคในการเตรียมฟิล์มเลือดนะคะ ไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่แนะนำให้นักศึกษาทำเองที่บ้านนะคะ เจาะเลือดเองที่บ้าน เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ สไลด์ที่มีการปนเปื้อนเลือดแล้วนะคะ ก็ จะเป็นขยะติดเชื้อเนาะต้องมีการแยกกำจัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักศึกษาทบทวนดูจากคลิปของอาจารย์นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ